กราบสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะ ช่อง เจ็ด เค ไอ LAO ก็เป็นช่องน้องใหม่ที่ เพิ่งมาหัดทำนะครับ YouTube ครั้งแรกนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็มาพบในเกม free fire นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับชุดนักโทษนะฮะ นักโทษ เรื่องหนังสาลี่นะ น้องๆก็อาจจะเคยดูนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะโดนลงที่ สะพานนะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้น่าจะเป็นโรงสีนะฮะน้องๆก็ไม่รู้นะฮะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่ออะไรฮะน้องๆ ก็จะลงที่สะพานก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็ลงก็ไม่มีคนนะน้องๆ ไม่มีบอทสักตัวเลยฮะ โอ้โหกระโดดสูงมากนะฮะน้องๆ กระโดดผิดฮะ ตอนนี้ก็ได้ปืน มากระบอกหนึ่งนะฮะเขาเรียกปืนอะไรนะคะน้องๆ ได้สองกระบอกแล้วก็ไม่รู้ว่าชื่อปืนอะไรฮะน้องๆ ตอนนี้ก็วิ่งหาคนนะน้องๆไม่มีคนนะ ดูในพี่เขาเล่นใน โอ้โหโคตรเก่งฮะแต่เราเล่นไม่เป็นนะฮะน้องๆก็จะมาหัดลองเล่นเกมดูฮะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีนะครับน้องๆตอนนี้เราก็ วิ่งหา บอทกันเรื่อยๆนะฮะว่าจะเจอไหม หายาด้วยฮะน้องๆไม่มีปืนเนี่ย ปืนดีๆก็ไม่มีฮะ ไม่มีโอ้ยตมเกือบตายฮะน้องๆ เลือดลดโคตรเยอะ เราจะมาหาคนว่าจะมีคนไหมเอาเจอบอทตัวหนึ่งฮะน้องๆจังหวะนี้ก็แตกนะฮะน้องๆน้องๆครับทำไมมันแตกเร็วมากฮะ อ๋อน่าจะเป็นบอทนะฮะน้องๆมันก็เลยแตกเร็วฮะ ตอนนี้เลือดเราก็ลดนิดนึงฮะ เราเจอบอทอีกแล้วน้องๆเอายิงไม่ตายน้องๆจังหวะนี้ไม่โดนฮะปืดฮะ ตายฮะน้องๆอ๋อเลือดลดโอ้โห ตัวไหนยิงฮะน้องๆหาไม่เจอฮะ น่าจะอยู่ข้างบนฮะน้องๆ จังหวะนี้ถ้าเป็น คนตัวจริงเราคงตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยน้องๆอ้าวบอส วิ่งลงมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ กระสุนใกล้จะหมดอ้าวบอสอีกแล้ว โอ้ยน้องๆไม่ใช่บอสนะ โอ้โหนึกว่าบอสเลย อันนี้คนนะฮะน้องๆโอ้ดีใจมากฮะ ฆ่าคนได้ตัวหนึ่งฮะโอ้โห อ้าวเขาออกเลยฮะน้องๆก็ไม่ได้ดูเราฮะ นี่ก็ฆ่าได้ คนได้หนึ่งตัวนะฮะ สามตัวก็เป็นบอสทั้งนั้นฮะน้องๆ เปลี่ยนปืนนะฮะ ยาก็ได้ยากล่องเดียวฮะน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงปืนนะฮะแต่ไม่รู้อยู่ด้านไหนนะฮะน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะหามันเจอไหม เราอาจจะตายครึ่งแมตช์ก็ได้นะน้องๆเพราะ เราเล่นไม่เป็นนะฮะ โอ้มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างสุดนะเนาะโอ้ยิงไม่โดนปื้ดเลยนะน้องๆจังหวะนี้เราก็จะชาร์จบอสนะฮะ น่าจะไม่ใช่คนนะถ้าเป็นคนมันคงจะยิงสวนเราแล้วนะ ตอนนี้หาบอสไม่เจอฮะน้องๆโอ้ยิงกันเยอะมากนะฮะน้องๆแต่ หาไม่เจอฮะ นี่แหละเราเล่นไม่เก่งก็เลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะน้องๆ หาไม่เจอจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นอยู่ที่สูง ดูว่ามันจะ ยิงได้ไหมน้องโอ้โห ดูว่าจะมีคน ไหม ตอนนี้ก็ไม่มีใครฮะ โอ้มีตัวอยู่สุด ยิงไม่ได้ฮะน้องๆมัน มันติดผนังฮะ เขาเรียกอะไรฮะ อ๋อกดผิดไปเรื่อยฮะจังหวะนี้ บอทนะน้องๆ แล้วก็ด้านข้างมีอีกตัวฮะบอท อ๋อตายตัวหนึ่งฮะ กดผิดตลอดฮะน้องๆ ตอนนี้ก็มองหารอบๆนะฮะไม่เจอฮะ สูงมากนะฮะน้องๆแต่มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ อ๋ออีกตัวหนึ่งวิ่งไปนะน้องๆวิ่งไปโน่นนะยิงไม่โดนนะฮะน้องๆ โดนกระทะน้องๆแตกเลยฮะน้องๆจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างนะฮะ เห็นเห็นพี่ก็ใส่ปืนเนี่ยยิงได้เดี๋ยวตายแน่นอนถ้าตก โอ้ยเกือบตายฮะน้องๆ <laughs> ตกใจหมดเลยใจหายนะฮะน้องๆนึกว่าจะยิงไม่ติดนะฮะ โอ้โหไปผิดทาง น้องๆจังหวะนี้ก็ตามหา บอทกันเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมหรือว่าเราจะตายครึ่งแมตช์ก่อนนะฮะ เพราะว่า น้องๆฮะพอเราเล่นไม่เก่งนี่ฮะจะทำยังไงฮะ ก็เราลองดูนะฮะเพื่อจะชนะบ้างฮะน้องๆวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะขับรถนะ ไม่รู้จะขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย เอาชนเลยละ นี่แหละน้องๆดูเลยคนเล่นเก่งไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นแต่อยากจะเล่นนะ ตอนนี้ก็ชนอีกแล้วฮะ โอ้ ชนไปเรื่อยนะ มีเด็กวงแดงๆนะฮะน้องๆชนอีกแล้วฮะ ชนอีกแล้วน้องๆโอ้ข้างหน้ามีตัวน้องๆ เดี๋ยวจะลองเอารถไปชนอ๋อกดผิดอีกแล้ว กดผิดไปเรื่อยเลย เดี๋ยวจะลองยิงเอายิงติดกระทะ โดนเม็ดหนึ่งฮะน้องๆสองเม็ดสามเม็ด ไม่ตายฮะน้องๆขับรถไปตามมันก่อนนะ เดินก็ยังไม่ถูกทางฮะน้องๆ ทำไงดีฮะคนเล่นไม่เป็น <laughs> แต่อยากจะทำ YouTube ฮะ น้องๆก็ ไม่ต้อง รำคาญพี่นะฮะ ก็ อดทนดูคลิปพี่ต่อๆไปฮะพี่จะ พยายามเล่นให้เก่งฮะแล้วก็จะทำคลิปให้มันดีขึ้นตลอดไปฮะ ต่อๆไปฮะไม่ใช่ตลอดไปน้องๆ เราก็จะพยายามทำให้มันดีเรื่อยๆฮะ จังหวะนี้ก็ชนไป <laughs> ชนไปก็ไม่โดนฮะ ไม่รู้ไปไหนนะฮะชนอีกแล้วฮะ ตอนนี้รถก็ติดใน ต้นกระบองฮะ ขับรถไม่เป็นฮะน้องๆ ก็ จะขับตามหาบอตัวเมื่อกี้ฮะ จะชนให้ได้อ๋อชนต้นกระบองอีกแล้วฮะ กระบองเพชรมั้งอันนี้ จังหวะนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆ น่าจะชนอีกแล้วน้องๆอ๋อ <laughs> คนเล่นไม่เป็นเนาะ ตอนนี้เราก็จะขับรถหาบอทกันเรื่อยๆนะฮะ หาบอทเจอแต่ชน ชนไม่โดนนะ ตอนนี้ก็ ชนผนังอีกแล้วนะน้องๆมีตัวข้างหน้าแต่ไม่รู้จะไปถูกได้ไหม ลงไปยิงก่อนมั่งนะ แต่ฮะน้องๆ โอ้น้องๆทำไมนัดเดียวมันแตกฮะ โดนแค่ ยี่สิบสองเองฮะ ขอเก็บยานะข้างหน้ามีตัวนะน้องๆแตกนี่ครับ บอสฮะ ได้ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดก็แปดคิวนะน้องๆเหลืออีกสิบสี่ สิบสี่ตัวบอสฮะ ก็ได้อีกคิวหนึ่งมาตอนนี้ก็ ข้างหน้ามีตัวน้องๆ สองตัวฮะไม่รู้จะเลือกยิงตัวไหนฮะ จังหวะนี้จะหามันเจอไหมเอาหาย อีกตัวข้างหลังทิ้งมันไว้ก่อนแล้วก็จะนำตัวนี้ก่อนนะน้องๆอ๋อมันยิงสวนอะ ตอนนี้ก็แตกไว้ ทั้งหมดก็ได้สิบคิวนะฮะน้องๆก็ดีใจฮะ ยิงบอทนะฮะ ยังไม่ใช่คนนะฮะ คนได้แค่หนึ่งคิวฮะคนนะสำหรับคน ก็บอทอีกเก้าคนเก้าตัวฮะ เหลืออีกสิบเอ็ด ตัว ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนฮะ โอ้น้องๆตกตายไหมเนี่ย ลองใส่ปืนนี่ ใช้ปืนจะลงไปก็ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวตกตายแน่เนาะ โอ้ย เออ เลือดลดนะน้องๆอ๋อถ้ายิงไม่ติดก็ อาจจะตกตายก็ได้นะน้องๆตอนนี้มีตัวข้างหน้าแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนฮะน้องๆ airdrop ก็มีคนมาเก็บแล้วฮะ หาตัวไม่เจอฮะ เดี๋ยว หาไปเรื่อยๆฮะน้องๆ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เจอใครเลยฮะ มีตัวยิงข้างบนนะฮะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะน้องๆ ตอนโอ้เต็มมามีสามตัวฮะ น่าจะเป็นคนบ้างฮะน้องๆเพราะ มันยิงแบบสั้นๆไงยิงแป๊บเดียวแล้วใช่นะน้องๆน่าจะเป็นคนนะ ไม่โดนฮะน้องๆมันมันใช้ปืนในนี่นะฮะปืนอะไรปืนลั่นนะ มันลั่นไปได้น้องๆโอ้ไม่โดนปืนอีกแล้วฮะจังหวะนี้ เราตายแน่เจอคนตัวจริงนะฮะน้องๆ ทำไงดีฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเราจะใช้ปืนนี้ขึ้นบนหลังคาดูฮะ น้องๆมันก็ล่อนเข้าวงฮะ อ๋อยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดนเองนะ ไม่โดนนะฮะน้องๆ น้องๆเขาต้องตั้งค่ายังไงอะ เดี๋ยวจะลองขึ้นที่สูงสุดอ๋อไม่ได้ฮะ ติดนะฮะติดผนังฮะ ไม่ติดนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สูงสุดนะน้องๆเราก็อยู่ในวงด้วย ตัวข้างหน้าอ๋อ มันวิ่งไปปล่อยมันนะมันเป็นคนเดียวมันจะยิงสวนมาแล้วก็จะตายฮะน้องๆมีตัวในป้อมฮะ เล็งหัวนะ กลัวมันจะสวนเรากลับมา เล็งหัวจะได้ไหมเนี่ยจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้เอายืน เอาแตก <laughs> โดนหัวสองนัดสามนัดฮะน้องๆ น่าจะสองนัดเอาแตกฮะ ตอนนี้เราก็ฆ่าคนได้ตัวหนึ่งฮะน้องๆ มีคนดูทั้งหมด ตัวหนึ่งฮะ แค่ตัวหนึ่งเหลือสองตัวฮะน้องๆจังหวะนี้ ตอนนี้ก็เหลือสองตัวฮะ เราจะยิงได้ไหมฮะจังหวะนี้ เราอาจจะโดนหมอกกินนะฮะน้องๆ พอเราเข้าวงไม่ได้พอมันดักวงฮะ เราพอมันมาแล้วน้องๆ ยิงไม่โดนเลยฮะจังหวะนี้ มันมีปืนลั่นฮะน้องๆ มันลั่นเก่งมากฮะ ก็พอเขาน่าจะเล่นนานมากนะฮะ พอไม่ตายฮะน้องๆ อ๋อ คนตัวจริงมันยิงยากเนาะ เหลือสองสองฮะ เอากดไอวอลผิดนะฮะ ดูมันจะออกมาฮะ มันน่าจะโค้งเข้าวงฮะ ยิง โอ้ไม่โดนนะ ตลอดเลยฮะ โอ้ น้องๆไม่แตกเลยฮะ อีกแล้วฮะ จังหวะนี้ก็ยังไม่แตกนะฮะ ต้องรอมันออกมาฮะ มันน่าจะพยายามวิ่งเข้าวงฮะน้องๆ มันวิ่งออกไป <laughs> โดนนะ อ้าวน้องๆทำไมไม่ยิงสวนพี่นะครับ มันน่าจะมองไม่เห็นนะพอพี่อยู่ข้างบน มันอาจจะมองดูข้างล่าง หรือว่าพี่อยู่ข้างล่างมั้ง มันก็เลยหาไม่เจอจังหวะนี้ ถ้ามันสวนขึ้นมานี่เราตายแน่นอนนะฮะน้องๆ พอเราอยู่ข้างบนนะฮะ ไอวอลเราก็กังไม่เป็นนะ ไอวอลแค่ลูกเดียวฮะ จังหวะนี้ พอมันออกมาแล้วน้อง โอ้โห โอ้โห น้องๆไม่ตายฮะ อีกนัดหนึ่งน่าจะตายฮะน้องๆ มันไม่ยอมออกมาฮะ จังหวะนี้สองสองนะฮะ เราจะยิงมันได้ไหมฮะ จังหวะนี้ มันโผล่ออกมาแล้ว
Two hours later.
โอ้แตกหัวแตก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห โอ้โหได้ที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ
มันยอดมาก
เจอกันในคลิปหน้านะครับ น้องๆ บ๊ายบาย